สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวอุทิศกลอยสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อทิศ ทำงานเป็นข้าราชการครูอยู่โรงเรียนหนองพลับวิทยา ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีส่วนรับใช้งานของพระองค์นะคะ ชีวิตก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้า ที่จะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ยอมคนนะคะ เรียกได้ว่ายอมหักไม่ยอมงอ นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อารมณ์ร้อน แต่พอมารู้จักพระเจ้าได้อย่างไรนั่นแหละค่ะ ที่ได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้าผ่านเพื่อนนะคะ เพื่อนครูชาวต่างชาติ เขาได้เล่าเรื่องราวพระเจ้าและพระเยซูให้ฟังและได้นำรับเชื่อนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ผูกพันตัวกับหรือไปโบสถ์หรือยังไม่ได้รู้จักเรื่องราวของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งหรือดำเนินชีวิตอย่างที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอพระเจ้านำชีวิตและอวยพรให้มีโอกาสได้ไปเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนหนองพลับวิทยาใช้อยู่ที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์หัวหินค่ะ โดยการดูแลของอาจารย์สมมาตรทิพวจนา เป็นผู้ที่ให้โอกาสแล้วก็ได้เลี้ยงดูฝ่ายจิตวิญญาณ ให้ทิศเนี่ยเติบโตและดำเนินชีวิตทางพระเจ้าได้ดีขึ้นนะคะ อาจารย์สมมาตรได้สนับสนุนให้ทิศได้มีโอกาสทำงานรับใช้ และเข้าอบรมผู้นำอาสารับใช้ ผ่านการสอนของอาจารย์วิชัยนะคะคริสตจักรปราณบุรี ท่านได้สอนและมีโอกาสได้ทำงานรับใช้ร่วมกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน ก็มีเสียงหรือมีคำท้าทายกันในเรื่องของเราว่า เออ จะเป็นการอาสารับใช้นะ ถวายตัวรับใช้ หรือมีโอกาสแล้วเออจะเปิดโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นที่ยังไม่มีความมั่นใจในเรื่องที่สามารถเปิดโบสถ์ได้เลย แต่ก็เชื่อฟังนะคะ ไม่มั่นใจแต่ก็เชื่อฟังว่า อืม สักวันหนึ่งคง คงทำได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมีโอกาสได้ไปร่วมงาน คงเกรดเก้าที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้เห็น นิมิตหรือที่เราเรียกกันว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะค่ะ หนึ่งล้านคริสเตียนที่จะเชื่อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นคริสตจักรที่จะมีเพิ่มขึ้น และ หนึ่งหมื่นผู้นำ หรือศิษยาภิบาลที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ที่ก็อธิษฐานกับพระเจ้า ว่าถ้าที่เป็นหนึ่งในนั้น ขอพระเจ้าจัดเตรียมนะคะ จัดเตรียม เพราะกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยเราที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีภาระ ต้องเลี้ยงดูลูกแล้วก็ภาระหนี้สิน ด้วยความคิดกับเนื้อหนังของเรานะคะข้าพเจ้าก็พยายามคิด ด้วยกำลังของตัวเองนะคะว่าจะต้อง มีรายได้เสริมอย่างไงขายอะไรจะมีเงินมาพอค่าใช้จ่ายนะคะ แต่สุดท้าย ก็ไม่ได้ เป็นไปตามที่เราคิดไว้นะคะพระเจ้าก็ตอบคำถามผ่านคำยืนยันจากอาจารย์ผู้นำหลายๆท่านนะคะว่า เราจะมีส่วนรับใช้เรื่องนี้ โดยที่ท่านก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเรากำลังอธิษฐานเรื่องอะไรอยู่นะคะจนได้ยินฟังอาจารย์เขาบอกว่า ถ้าเราจะทำงานพระเจ้าขอให้เรา คิดถึงพระองค์เป็นอันดับหนึ่งพร้อมไม่พร้อมไม่รู้ขอให้เรามีใจที่จะให้พระองค์มาก่อน เป็นเรื่องแรกค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะพอเราตัดสินใจ ที่จะ ให้พระเจ้าทรงนำนะคะไม่ว่าเราจะ มีความพร้อมหรือไม่นะคะขอให้เรามีใจ พระเจ้าก็ตอบความอธิษฐานค่ะพระเจ้าก็อวยพรให้มีเม็ดเงินแล้วก็ส่งผลงานของพระองค์มา ทำให้เราสามารถเปิดโบสถ์ได้นะคะเมื่อวันที่สิบเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็คริสตจักรเมล็ดพันธุ์หนองพลับนะคะ ก็มี การนมัสการ เย็นวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ วันเย็นวันจันทร์สอนภาษาอังกฤษฟรี แล้วก็เย็นวันพุธ นะคะเราจะสอนภาษาอังกฤษฟรีให้กับเด็กๆของเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ อาจารย์สมมาตรเป็นพี่เลี้ยงและคอยช่วย นะคะแล้วก็ได้ นำรับเชื่อนะคะเด็กๆของเราสี่คนนะคะ เราก็มีสมาชิกเป็นที่รับเชื่อ ที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์หนองพับสี่คนนะคะแล้วก็มีเด็กที่ยังไม่ได้นำรับเชื่อแต่ว่าเวลาเขามาเรียน พิเศษภาษาอังกฤษกับเราแล้วก็อธิษฐานเผื่อเขาได้แบ่งปันเรื่องราวกับพระเจ้าให้เขาฟังค่ะเรื่องราวของพระเยซูให้เขาฟัง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าทรงนำนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ